ครับวันนี้เราก็จะมาประกอบกันพลาในโมเดลของ RG นะครับ Freedom Gundam เนาะนะครับโดยในตอนที่แล้วนะครับเราก็ได้ส่วนขาสะโพกลำตัวมาแล้วนะครับวันนี้เราจะประกอบส่วนไหนต่อกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ที่แล้วก็ถือว่าเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราประกอบอะไรต่อนะครับ ตามคู่มือเลยนะครับผมมาใส่คู่มือเป็นหลักนะ คู่มือเขาก็บอกว่านะครับแน่นอนครับวันนี้เนาะ Arm Unit นะครับหรือว่าแขนนะแต่วันนี้เราจะประกอบนี่ก่อน Shoulder นะครับหรือบ่านะครับเดี๋ยวดูว่าบ่าใช้ชิ้นส่วนไหนบ้างนะครับก็เป็น F1 12 กับ E1 7 ครับคู่กันนะสองข้างนะครับ F2 12 กับ E2 7 ครับมา ไปเปิดหาชิ้นส่วนกันนะครับ เปิดกล่องตึนๆมาครับ อันนี้พอประกอบบ่อยๆก็จะจำได้แล้วว่าอันไหนชิ้นไหนนะจะเป็นคู่นี้ครับ คือจะเป็นคู่ นี่เนาะขาวฟ้าครับ E กับ F นะ มาครับ เอา E 1ก่อนมา จำไม่ได้ละเปิดคู่มือก่อนนะครับนี่กับด้านกับด้าน จะเป็น E 1 12 กับ F 2 12 ครับโอเค เนาะไป E 1 12 ครับ E 1 12 ครับ อยู่ไหนนอ12 12ชิ้นนี้โอเค E 1นะครับ12คือชิ้นนี้นะ โอเค นะครับ ตัดอีกชิ้นหนึ่ง มา โอเค ดูชิ้นงานก่อน โอเคตรงรอยตัดเรียบเนียนดีไหม ต้องแต่งอะไรไหมไม่ต้องนะครับกรรไกรคมแต่งโอเคคมอยู่ เรียบกริบครับ มาครับ อันนี้ E 1 12นะครับมา E 1 12ได้แล้วต่อไปจะเป็นชิ้นส่วน จำไม่ได้ดูก่อนนะ E 1 12คู่กับ F 1 12ครับ F 1 12คือน่าจะเป็นอันนี้E กับ F มันคู่กันนะเป็นขาวฟ้าครับ F1 นะครับ F1 นะ12ครับ หาก่อน12โอ้นี่จะละชิ้นนิดเดียว โอ้โห เล็กมากครับนี่ มาครับ เล็กมากเล็กมาก อึ๊บ โอเคได้แล้วครับมา ครับ เขาให้ใส่ ตรงปลายนะตามรูปนะครับ โอเคได้2ชิ้นแล้วนะ เดี๋ยวดูคู่มือก่อนยังไงต่อครับ คู่มือกลับหัวอีกแล้วเดี๋ยว ก็เอา นี่เนาะ โอ้เดี๋ยวผิดละต้องประกอบคู่นี้ก่อนนะครับผมผิดละต้องเป็น E17 นะกับ F112 นะครับโอ้ผมดูผิด ไปหา E17 ก่อนนะครับ E17 ครับ แล้วค่อยมาใส่ F112 นะครับ ค่อยมาใส่ E112 นะ E17 นี่เล็กๆเหมือนกันนี่อยู่ข้างบนนี่โอเคนะครับนี่ E17 นะครับตัวนี้นะครับ มา E17 ครับ มาตัด อึ๊บ มีแกนหมุนนะครับระวังนะเดี๋ยวตัดแกนหมุนเขาออกไปนะ ครับจะมีจุดที่ใช้หมุนนะครับ โอเค มาครับ โอเคเรียบร้อยครับ นี่ก็คือ แล้วก็เอาชิ้นส่วนนี้ประกบนะครับเล็กๆที่เราตัดเมื่อกี้ นะครับ ประกบยังไงเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะ อึ๊บ เดี๋ยวดูคู่มือครับ มาครับ ก็ให้ประกบกับหัวนะ เอาสามเหลี่ยมเนาะดูตามรูปนะครับสามเหลี่ยมลงข้างล่างนะ สามเหลี่ยมครับดูตามนี้ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมคือตรงนี้ลงข้างล่างโอเค นะครับ แล้วก็ใส่ ตรงนี้ เอาตัวที่มีแกนหมุน อยู่ด้านไหนเชิดขึ้นอย่างนี้โอเคครับมา ใส่ไปงี้ครับ มาใส่ครับ ใช่เหรอ ลองดูใช่อ่ะพอดีเป๊ะครับโอเคได้ละ ได้แล้วครับประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นก็เอาชิ้น2อันนี้นะที่ประกอบกัน F112 กับ E17 นะครับ มาใส่ E12 ที่เราตัดมาเมื่อกี้ ตรงไหนนอ อ๋อต้องใช้ E11 กับ E12 รู้ละเดี๋ยวมันจะประกบกันอย่างนี้ครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวไปตัด E11 เพิ่มกันนะครับ E111 นะ ผม มาครับ E111 เนี่ยมันจะเป็น ข้างบนนี้นะครับ E111 ตัดเข้าให้โชว์ ตัดเข้าให้โชะ มาครับอีกทีหนึ่ง มาครับ E1 11ครับ ชิ้นสุดท้ายแย่งสุดท้าย หล่นมาละ แต่งนิดนึง เรียบเนียนดีด้านนี้ด้านนี้ โอเค ตรงนี้ปุดอะไร ตัดโอเคครับ มา ก็จะมาประกบกันกับชิ้นส่วนที่เราประกอบเมื่อกี้นะครับ โอเคดูตามรูปใช่จะมีแกนหมุนตรงนี้เนาะนะครับประกบสองข้างตรงรูของสองอันนี้ มาครับ นี่ แกนหมุนตัวนี้ นะครับ จะเป็นอันนี้ อันนี้ อ๋อ อันนี้ครับ ไม่ลงเดี๋ยวก่อนนะ ใช่ไหม อ๋อหัวขึ้นโอเค ได้ละอึ๊บ มา แล้วก็อันนี้ประกบครับ ใส่ไปตรงแกนหมุนนะตรงนี้ โอเค อ่ะ อึ๊บ จะมีรูของมันอยู่นะครับ รูตรงนี้ให้ตรงกันนะ โอเคให้ตรงเสร็จก็ใส่กดเข้าไปครับ โอเคกดเข้าไป โอเคดังแป๊กละนี่นะครับ นี่น่าจะเป็น อันนี้ เป็นเสร็จหนึ่งข้างละยังไงต่อครับ บ่านะครับเดี๋ยวจะมีอุปกรณ์เพิ่มข้างบนนี้นะครับ ก็จะเป็น นี่นะครับ ชุดของ เป็น D 13 C 16 G 8นะครับมาใส่เพิ่มนะ C 16 D 13 G 8ครับมาเดี๋ยวไปหาก่อน C 16 D 3 G 8ครับ ไปหาเพิ่มก่อน C 16หา C ก่อนนะ C 16อันนี้ เป็น B กับ A อันนี้เป็น G G อะไรนะ มี G อันหนึ่งนี่ G 8ครับ G 8 G 8มา G 8ครับ G8 มา G8 นี่ G8 น่าจะอยู่ตรงนี้ครับโอเค G8 นะครับ มันเป็นเหมือนกัน2อันนะโอเคตามคู่มือเลย เวลาตัดระวังนะครับมันมีตัวแบบแกนหมุนอยู่นะอย่าไปตัดแกนหมุนมันทิ้งนะครับ หล่นไปละโอเคเอาลองสักอันหนึ่ง นะครับ G8 โอเคได้ละ เนาะ G8 เขาให้ใส่ตรงไหนเอ่ย G8 นะครับกับหัวตลอดใส่ตรงนี้ครับมา ใส่ตรงนี้นะมันมีจุดหมุนอยู่นะ G8 ใส่ไปเลยครับ โอเคเรียบร้อยตรงนี้ นี่โอ้นี่เป็นนี่โอเคประมาณนี้ครับ นี่ มันจะเป็นจุดยึดกับแขนละคิดว่านะ โอเคครับ G8 ต่อไป 2 ชิ้นก็คือ D13 กับ C16 ครับมาหา D กับ C ครับ ชิ้นนี้เป็น C เจอละ C16 นะครับ C16 มันจะเป็นสีแดง เจอละ C16 คืออันนี้นะครับ โอเค C16 ครับ อันนี้นะมาตัดครับ ตัด ชับชับ ชับชับ ชับชับโอเค เนียนกริปไม่รอยตัดโอเครอยตัดเนียนอยู่ครับ มา C16 สีแดงนะครับ ตามรูป C16 ใส่ข้างบนไปเลย แล้ว D3 D13 อยู่ตรงไหน D13 โอ้ต้องหา D13 ก่อน เพราะเอา C16 ใส่ D13 ครับ มาใส่เก็บมัน D เจอแล้วครับ D อยู่อันเล็กๆนี่ครับ D มา D D13 10 11 12อ๋อนี่เบอร์เริ่มเลย D13 อ๋อเป็นน่าจะเป็นชิ้นที่เป็น เกาะที่บ่าครับเบอร์เริ่มเลยครับมา D13 เอาอันหนึ่งครับ มันเหมือนกันนะอันนี้เป็นสมมาตรนะครับ ครับ โอเคคมกริป มา โอเคคมกริปครับกรรไกรตัด ก็เอาอันนี้นะครับ ชิ้นส่วนนี้แกะใส่เข้าไปตรงปลายนี่ปลายปีกนะ โอเค ประมาณนี้ครับแล้วก็เอาไปประกบ นี่นะครับ อย่างนี้เหรอ ใช่ไหมใช่โอเคเรียบร้อยครับนี่เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับข้างหนึ่งครับ บ่านะบ่ากันดั้มนะครับ Freedom นะ นี่มีไอพ่นตรงนี้ โอเค น่าจะประมาณนี้ครับสลับบ่านะครับเดี๋ยวก็ประกอบอีกข้างหนึ่งนะครับตอนต่อไปก็น่าจะเป็นแขนแล้วครับตอนนี้ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวเอารูปให้ดู มันต้องมีแขนแหละนี่ประมาณนี้ครับ นะครับ เดี๋ยวจะมีแขนงอกออกมานะสองข้างครับน่าจะเป็นตอนต่อไปครับตอนนี้ก็ทำบ่าให้เสร็จสองข้างก่อนนะครับนี่ประมาณนี้ครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตอนต่อไปมาดูการประกอบแขน Freedom Gundam กันนะครับ